สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนม.6 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะครูปั๊บก็มีเรื่องราวที่นักเรียนจะต้องเอาไปใช้จริงนะคะ เล่นจริงเจ็บจริงไม่ใช้ stand-in นะคะ ก็คือในเรื่องของระบบ TCAS นะคะ ระบบ TCAS 65 ซึ่งก่อนหน้านี้ครูปั๊บก็พูดไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ แต่ว่าวันนี้จะขอทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่ามีการอัปเดตข้อมูล ซึ่งครูปั๊บจะอัปเดตคนเดียวไม่ได้ นักเรียนก็ต้องอัปเดตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของระบบเราต้องเข้าใจก่อนเนาะ เด็กส่วนใหญ่นะคะ เข้าเรื่องเลยเนาะ เด็กส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเด็กม.6 คือพวกเราเด็กม.6 ใช่ไหมTCAS 65 ใช่ไหมคะพวกเรานะคะ ซึ่งเด็กม.6 ต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลย หนูไม่เข้าใจระบบ TCAS ถูกต้องไหมคะ ปกติอ่ะหนูอาจจะเข้าใจแล้ว แต่ว่าเป็นการเข้าใจระบบ TCAS ของปี 64 นั่นเอง แต่วันนี้นะคะ หนูต้องเข้าใจ TCAS 65 ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง อะไรบ้างที่เป็นข้อมูลอัปเดต การรู้ระบบนะคะ มันก็จะทำให้เราได้เปรียบนะคะ รู้ไหม ว่าคณะอยากจะเข้าต้องใช้คะแนนอะไร อันนี้คือ เหตุการณ์ที่เด็กม.6 จะต้องเจอถูกไหมคะ เราก็ไม่รู้ว่า คณะที่เราอยากจะเข้าเนี่ย มันต้องใช้คะแนนอะไรบ้างนะคะ ไม่รู้จะหาข้อสอบเก่าๆมาจากไหน นะคะ และที่สำคัญที่สุดไม่รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอยู่มันดีพอหรือยัง เห็นไหมคะ อันนี้คือเด็กม.6 กำลังจะประสบพบเจอ และโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ รุ่นนี้ก็จะประสบพบเจอโควิดด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างที่แบบอะไรหลายอย่างที่มารุมเร้านะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เราให้กำลังใจตัวเองนะคะเราเข้มแข็งเราให้กำลังใจตัวเองได้นะคะ แล้วครูปั๊บก็ให้กำลังใจนักเรียนด้วยนะคะสำหรับม.6 นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบนะคะ TCAS 65 อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ไปดูในเรื่องของระบบ TCAS 65 กันเลยนะคะ ระบบ TCAS 65 ซึ่งก่อนหน้านี้ครูปั๊บพูดไปแล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้จะมาทบทวนให้หลายๆเรื่องนะคะ นักเรียนจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นักเรียนหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าครูปั๊บคะ หนูไม่เข้าใจเลยค่ะ คือครูปั๊บสอนไปแล้วด้วยนะบางห้อง แต่ว่าบางห้องก็ยังไม่ได้สอน เลยจัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยกลับไปเปิดย้อนหลังได้นะคะ เผื่อนักเรียนไม่เข้าใจ แล้วนักเรียนก็กลับไปทบทวนย้อนหลังดูบางทีครูปั๊บสอนไปแล้วอุ้ยลืมมาค่ะครูกลับไปดูค่ะย้อนหลังกลับไปดูวิดีโอที่ครูปั๊บอัดไว้แบบนี้ได้เลยนะคะรวมไปถึงจะมีการทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะหลายๆห้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนไปแล้วนะคะได้น้อยไม่เป็นไรลูกแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าหนูฟังครูปั๊บอธิบายแล้วบางห้องก็เรียนไปแล้วคะแนนหลังเรียนต้องสูงกว่าก่อนเรียนแน่นอนถูกต้องไหมคะ เอาละค่ะไปดูค่ะระบบ TCAS 65 นะคะหน่วยงานที่หนูจะต้องรู้ก่อนนะคะครูปั๊บขออนุญาตอธิบายเรื่องนี้ก่อนเลยแล้วกันก็คือทปอ. ทปอ.ย่อมาจากอะไรนะคะทปอ.ก็คือที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยนั่นเองเขามีหน้าที่อะไรคะเขามีหน้าที่คัดเลือกนะคะบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยก็คือเป็นหน่วยงานที่รับนะคะ มีหน้าที่คัดเลือกนะคะคัดเลือกพวกเราเนี่ยเข้าไปสู่นะคะมหาวิทยาลัยต่างๆนั่นเองนะคะ ที่เราเรียกกันว่าระบบ TCAS ระบบ TCAS ซึ่งระบบ TCAS ก็มีมาตั้งแต่ปี 61 แล้วนะคะก็มีการใช้มาเรื่อยๆตอนนี้ก็จะเป็นปี 65 แล้วนะคะสำหรับรุ่นนักเรียนนะคะอ่ะแปลว่าน่าจะเข้าใจนักเรียนคงเคยได้ยินนะทปอ.ทปอ.แต่ก็คือไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็ใกล้ตัวเรามากนะคะต่อไปค่ะสทศ นะคะสทศคืออะไรนะคะสทศก็คือสถาบันทดสอบการสอบแห่งชาตินั่นเองจัดสอบวิชาอะไรบ้างนะคะที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีก็พวกแกดไงคะแพทโอเน็ตและก็วิชาสามัญนะคะการสอบเหล่านี้สทศเนี่ยจะเป็นคนจัดสอบขึ้นมานะคะ ต่อไปสสวทนะคะสสวทเนี่ยก็เป็นสถาบันส่งเสริมการสอบวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อช่วยออกข้อสอบในวิชาคณิตกับวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะที่เขาเรียกกันว่าสสวทนั่นเองนะคะต่อไปค่ะกสพทนะคะกสพทเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนะคะสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยมีการคัดเลือกบุคคลเข้าในกลุ่มคณะแพทย์ไม่ว่าจะเป็นทันตะสัตวะเภสัชอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแหละเขาจะเรียกว่ากสพทเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่หนูจะต้องรู้คำเหล่านี้ที่ครูปั๊บอธิบายไปนะคะเรารู้เราได้เปรียบนะคะเราจะได้รู้ว่า ที่เขาเรียกกันเนี่ยที่เขาพูดกันเนี่ยคืออะไรคือหน่วยงานอะไรนะคะ การสอบมาจากหน่วยงานไหนนะคะรู้ดีกว่าไม่รู้แน่นอนนะคะอันนี้ก็เป็นหน่วยงานนะคะ ต่อไปค่ะการประชุมที่ผ่านมานะคะการประชุมทปอนะคะเขามีการจัดประชุมนะคะเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนนะคะที่ผ่านมาซึ่ง มีการสรุปประเด็นดังนี้นะคะครูปั๊บก็เอามาสรุปให้พวกเราฟังนะคะ ก็คือ O-NET นะคะจะไม่นำมาใช้ในการคัดเลือก TCAS 65 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยยังมีเนาะ O-NET นะคะยังมีเอา O-NET เนี่ยมาพิจารณาในของระบบ TCAS 64 แต่ TCAS 65 จะไม่นำมาแล้ว แต่ถามว่าสอบไหม สอบแต่ไม่ได้เอาผลคะแนนมานะคะ อะไรอีกยกเลิกเกณฑ์คะแนนแบบ Admission 2 Admission 2 ก็คือจะมีพวก GPAX 20% O-NET 30% GAT PAT 50% นะคะ แต่ในปี 65 จะไม่มี Admission 2 นะลูกนะ ต่อไปค่ะ ปรับรูปแบบการคัดเลือกใน TCAS 65 เป็น 4 รอบ 4 รูปแบบ เอาละค่ะ เนี่ยเราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องแล้วนะ มาดูค่ะ TCAS นะคะ จะมีทั้งหมด 4 รอบนะคะ รอบที่ 1 จะเป็นรอบ Portfolio รอบที่ 2 นะคะ จะเป็นโควต้ารอบที่ 3 จะเป็น Admission นะคะ และรอบที่ 4 ก็จะเป็น Direct Admission นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนเลยนะคะ ว่ารอบแรกนะคะเป็นอย่างไรนะคะ รอบแรกเนี่ยก็จะเป็นการคัดเลือกโดยการที่หนูส่งแฟ้มสะสมผลงาน แล้วใครล่ะที่จะสมัครรอบนี้ได้บ้าง เอาละค่ะ มาดูกลุ่มเป้าหมายกันเลยนะคะ นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษนะคะ แต่จะไม่มีการสอบข้อเขียนนะในรอบนี้นะคะ แต่จะมีการคัดเลือกผ่านการออดิชั่นนะคะ โดยกระบวนการคัดเลือกเนี่ยนะคะ ก็มีการยื่นสมัครกับมหาวิทยาลัยโดยตรงนะคะ แล้วก็มีการสอบนะคะไม่ได้มีการสอบขอโทษค่ะ มีการยื่นพอร์ตนะคะ สอบสัมภาษณ์แล้วก็ประกาศผล ทีนี้ในช่วงเวลาในการสมัครนะคะ ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยที่กำหนดนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีการสมัครในช่วงเดือนธันวานะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็ต้องติดตามนะคะ ต้องอัปเดตข้อมูลแล้วก็ต้องติดตามข่าวนะคะ ในหน้าเว็บของมหาวิทยาลัยที่หนูจะไปนะคะ สมัครโดยตรงได้เลยกับเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย ทีนี้ลักษณะของการสอบติด ถ้าหนูสอบติดรอบพอร์ตนะลูก หนูติดได้หลายที่ สมมุติว่าหนูยื่นหลายที่ไง หนูก็สอบติดได้หลายที่นะคะ ติดได้หลายที่เช่นกัน แต่เวลาเอาจริงๆ เอาได้ที่เดียวนะคะ ก็ยืนยันติดไปถ้าเราจะเอาเนาะ ต่อไปนะคะครูปั๊บอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของจุดสำคัญของ portfolio portfolio คือเอกสารที่แสดงตัวตนของเรา ความรู้ความสามารถทักษะหรือการเข้าร่วมกิจกรรมภายในโรงเรียน ตลอดจนการที่เราได้รับรางวัลนะคะ ว่ามันสอดคล้องกับคณะสาขาที่เราอยากจะเข้าหรือไม่ ทีนี้เอกสารเนี่ยนะคะเอกสารเนี่ยที่เราจะต้องจัดส่งเขาเนี่ยนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยค่ะลูกมหาวิทยาลัยเนี่ยจะกำหนดไม่เกิน10หน้าไม่รวมหน้าปกนะ และถ้าเกิดมีการใช้ GPAX ต้องใช้อยู่แล้วค่ะรอบพอร์ตต้องใช้ GPAX อยู่แล้วสำคัญมากๆเลยนะคะก็จะใช้ GPAX ประมาณ4หรือ5ภาคเรียนเพราะว่ามันจะสมัครช่วงเดือนธันวาใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นก็จะมีการใช้ GPAX 4-5 ภาคเรียนนะคะสามารถนำรายละเอียดเพิ่มเติมมาแสดงเพิ่มเติมในวันสัมภาษณ์ได้นะคะเอกสารบางส่วนและสิ่งสำคัญที่สุดลูกที่ครูปั๊บอยากจะบอกคืออะไรรู้ไหม คือเวลาหนูยื่นพอร์ตอะนะคะแบบเดียวกันทุกสาขาเนี่ยจะทำให้หนู ค่อนข้างที่จะไม่ได้ในรอบพอร์ตนะเพราะว่าแต่ละสาขาแต่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะมี รูปแบบที่เฉพาะเจาะจงไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นควรปรับเปลี่ยนนะคะถ้าเรายื่นหลายมหาวิทยาลัยนะคะอันนี้ครูปั๊บก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ สมัครแบบโควต้านะคะสมัครแบบโควต้าใช้คะแนนสอบยื่นตามโควต้าแต่ละมหาวิทยาลัยที่เปิดรับเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็คือนักเรียนที่อยู่เขตพื้นที่นะคะหรือภูมิภาคนะคะนักเรียนที่จะเข้าโครงการนะคะโครงการความสามารถพิเศษไงนะคะนักเรียนในเขตพิเศษของประเทศนะคะอย่างเงี้ย มีโครงการหลายโครงการมากนะคะซึ่งรุ่นพี่เราก็ได้โครงการหลายโครงการเหมือนกันก็เช่นโครงการเพชรในตมก็ได้กันมานะคะโครงการสืบสานภาษาไทยก็ได้กันมานะคะอันเนี้ยโควต้า28 จังหวัดถ้านักเรียนเคยได้ยินคำนี้นะอันเนี้ยคือรอบนี้นะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการคัดเลือกนะคะหนูก็ยื่นสมัครกับทางมหาวิทยาลัยโดยตรงนะคะรวมไปถึงยื่นคะแนนสอบด้วยแล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์แล้วก็ประกาศผลทีนี้แหล่งการสมัครคือหนูต้องสมัครกับเว็บไซต์มหาวิทยาลัยโดยตรง ลักษณะของการสอบติดก็คือยื่นได้หลายที่ติดได้หลายที่ยืนยันติดได้ที่เดียวนะ นะคะก็จะเหมือนกันนะคะคล้ายๆรอบ portfolio นะคะ ต่อไปนะคะรอบที่3นะคะ admission นะคะเป็นการสอบเข้าโดยการใช้คะแนนสอบยื่นในระบบของทปอ.โดยเด็กทั่วประเทศเลยมาแข่งขันกันเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายนะคะก็จะเป็นนักเรียนทั่วไปนะคะที่จะเข้าในรอบนี้คือการแข่งขันกันทั่วประเทศรวมไปถึงนักเรียนที่จะเข้าโครงการกสพท.ด้วยนะคะทีนี้เวลาสมัครทางไหน ก็จะต้องยื่นสมัครกับ MyTCAS นะคะ จะต้องยื่นสมัครกับ mytcas.com ซึ่งในช่วงของการสมัคร MyTCAS ก็จะเป็นช่วงธันวากับมกราเดี๋ยวครูปั๊บจะเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะจะเป็นการเตือนความจำนักเรียนเองนะคะทีนี้ก็จะมีการเลือกอันดับด้วยนะคะสำหรับรอบนี้นะคะพอเลือกอันดับมาเสร็จ10อันดับก็จะมีการประมวลผลแล้วก็สัมภาษณ์ประกาศผลนะคะ ทีนี้ครูปั๊บก็จะชี้แจงใน TCAS 64 นะคะ ในรอบ 3 Admission นะคะ ของปีที่แล้วให้ดูนักเรียนจะได้เห็นภาพชัดว่าสำหรับปี 64 กับปี 65 มันแตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่ะมาดู Admission 64 นะคะ ก็คือรูปแบบที่ 3 Admission 1 ก็จะเข้าร่วมกับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเลยนะคะ บวกกับกสพทด้วย เกณฑ์คะแนนก็ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยในแต่มหาวิทยาลัยก็จะมีประกอบไปด้วยวิชาสามัญ GAT PAT GPAX O-NET ก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะเอานะคะขึ้นอยู่กับเกณฑ์แต่ละมหาวิทยาลัย ต่อไปรูปแบบที่ 4 Admission 2 นะคะนักเรียนไม่งงเนาะยังอยู่ในรอบ 3 เหมือนเดิม แต่ว่ารอบ 3 จะมี 2 รอบไง จะมี Admission 1 กับ Admission 2 นะ ในปีที่แล้วนะคะก็จะมีการเข้าร่วมมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ เกณฑ์ก็คือจะเป็นเกณฑ์ใช้คะแนนกลางโดยทปอ ซึ่งจะมี GPAX 20% O-NET 30% GAT PAT 50% เพราะฉะนั้นนำทั้ง 2 ช่วงไม่ว่าจะเป็น Admission 1 Admission 2 เนี่ยนำเกณฑ์มาคัดเลือกพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกัน โดยมีการจัดอันดับ 10 อันดับ อันนั้นคือปี 64 นะ ต่อไปค่ะ ปี 65 Admission นะ Admission รอบ 3 เนี่ย ปี 65 ก็จะเป็นรูปแบบที่ 3 Admission 1 เข้าร่วมกับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ กสพท เกณฑ์ในการให้คะแนนก็ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัย ก็จะใช้วิชาสามัญ GAT PAT GPAX จะเหลือแค่เกณฑ์เดียวนะลูกใช่ไหมมันจะไม่มี Admission 2 แล้วนะคะ มันจะมีเพียงแค่ Admission 1 เท่านั้น เพราะฉะนั้นสมัครได้สูงสุดไม่เกิน 10 อันดับแบบเรียงลำดับด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียงลำดับนะคะหนูควรเลือกนะคะ สาขาวิชาที่ต้องการเข้าศึกษามากที่สุดนะคะ อยู่อันดับหนึ่งเลยนะคะก็จะมีโอกาสที่จะได้สูงนะคะโอเค น่าจะไม่งงนะลูกสำหรับ Admission นะคะครูปั๊บก็พยายามเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างปี 64 กับปี 65 นะคะ ให้หนูได้แบบเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะรอบที่ 4 Direct Admission นะคะ ก็คือที่เราพูดว่ารอบรับตรงอิสระนั่นเองนะคะ กลุ่มเป้าหมายก็คือนักเรียนที่ยังไม่มีที่เรียนค่ะนะคะยังแบบ1 2 3ไม่ติดหรือว่ายังไม่ได้สมัครก็จะมาสมัครรอบนี้ก็คือรอบ 4 Direct Admission นั่นเอง ใช้คะแนนอะไรบ้างนะคะ ก็ใช้คะแนน GPAX 6 ภาคเรียน เพราะว่าช่วงรอบที่ 4 เนี่ยมันจะสมัครช่วงเดือนมิถุนาค่ะลูก เพราะฉะนั้นเราก็จะจบแล้วเนาะเราก็จะมีคะแนนทั้งหมดอะ6 ภาคเรียน เพราะฉะนั้น ใช้คะแนนสอบวิชาการกระบวนการคัดเลือกนะคะ ยื่นสมัครกับมหาวิทยาลัยโดยตรง ยื่นคะแนนสอบรวมไปถึงการสอบสัมภาษณ์ แล้วก็ยืนยันสิทธิ์ได้เลยนะในรอบนี้นะคะ ยื่นได้หลายที่ติดได้หลายที่เช่นกัน แต่ว่าหนูต้องเลือกนะคะที่เดียวนะคะ รอบสุดท้ายนะคะอ่ะทีนี้มาดูค่ะ บางคนบอกว่าโหยครูขาหนูงงมากเลย หนูจะยื่นรอบไหนดีคะบางคนน่ะนักเรียนเชื่อไหมนะคะ ยื่นทุกรอบค่ะ รุ่นพี่เราที่ผ่านมายื่นทุกรอบนะคะ แล้วก็เขาก็เอามาพิจารณาดูว่า ถูกใจไหมอะไรเงี้ยชอบไหมอะไรเงี้ยได้ในสิ่งที่ต้องการไหมอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มาดูค่ะเราเหมาะกับรอบไหนใน TCAS 65ถ้าเป็นสายผลงานหนูมีผลงานเยอะหนูมีผลงานเยอะหนูควรมารอบ portfolio นะคะ ควรยื่นเลยนะคะ ถ้าหนูว่าหนูก็อยู่ในเขตพื้นที่ด้วยนะ เอายื่นสิรอบโควต้าก็ยื่นได้นะคะ และถ้าเกิดหนูบอกว่า ฉันชอบการแข่งขันนะ อยากแข่งขันนะอยากรู้ว่าเราเก่งมากแค่ไหนอ่ะ เรามีการแข่งขันทั้งประเทศก็คือจะเป็นรอบ 3 รอบ admission ส่วนรอบที่ 4 ก็ชิลๆนะคะ เก็บตกนะคะ ก็เป็น direct admission นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปกฎเหล็ก 65 ที่เราจะต้องรู้นะคะ65 ที่เราจะต้องรู้นะคะ เรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีคำศัพท์ที่หนูอ่ะเคยได้ยินอยู่ถูกไหม ครูปั๊บอนุญาตอธิบายให้ฟังแบบชัดเจนเลย 1 ยืนยันสิทธิ์ 2 สละสิทธิ์ 3 ไม่ใช้สิทธิ์ 4 คืนสิทธิ์ มันติดติดหมดเลยอะเนาะแต่ว่า <laughs> มันก็จะงงๆนิดหนึ่งเนาะ นะคะติดติดหมดเลย มันก็จะงงๆนิดนึงอ่ะโอเค มาดูตัวแรกก่อน ยืนยันสิทธิ์ เมื่อนักเรียนผ่านการคัดเลือกแล้วต้องการเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยเนี้ยถูกใจอ่ะ ยืนยันสิทธิ์ไปเลย หนูก็จะได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนั้น นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าโอ้ยเรายังไม่ถูกใจอ่ะครูคะมันยังไม่โดนนะคะ มันชอบนะ แต่ว่ามันยังไม่ชอบยังไม่สุดอ่ะ ทำยังไงหนูก็สละสิทธิ์ค่ะนะคะ เมื่อหนูสละสิทธิ์แล้วหนูก็ จะไปต่อนะคะ ทางระบบก็จะคืนสิทธิ์ให้ นะคะทางระบบก็จะคืนสิทธิ์ให้นะคะแต่ถ้าเกิดหนูแบบโอ้หนูไม่ชอบเลย หนูก็ไม่ต้องใช้สิทธิ์ก็ไปรอบต่อไปได้เลยนะคะ กดเลือกว่าไม่ใช้สิทธิ์นะคะ งงไหมคะลูก งงไหมสำหรับ4คำนี้ อ่ะครูปั๊บอธิบายเพิ่มเติมขยายความนะคะ เพิ่มเติมนักเรียนจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น อธิบายหนูอาจจะแบบเฮ้ยยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ อะไรอย่างเงี้ยคำเหล่านี้อ่ะ พูดง่ายๆเลยว่าแต่ละคนมีสิทธิ์เพียงหนึ่งสิทธิ์แต่ละรอบอ่ะยกตัวอย่างรอบ portfolio นะ สมมุติว่าหนูผ่านการคัดเลือกนะคะ หนูกดยืนยันสิทธิ์ นะคะ หนูก็จะได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นเลย แต่หนูก็จะหมดสิทธิ์ในรอบอื่นนะคะ โอเคไหม เพราะว่าหนูใช้สิทธิ์ละ1นะคะ แต่ถ้าเกิดหนูไม่ผ่านการคัดเลือกไม่กดยืนยันสิทธิ์ไปต่อรอบอื่นได้เลยค่ะไปต่อรอบ2ก็คือรอบโควตา นะคะแต่ละคนจะสามารถสละสิทธิ์ได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้น ครูปั๊บแบบทำภาพให้แบบชัดเจนหนูมาดูรอบที่1นะรอบ portfolio นะคะถ้าหนูเมื่อกี้เลยนะคะผ่านการคัดเลือกถ้าหนูผ่านการคัดเลือกแล้วกดยืนยันสิทธิ์ค่ะหมดสิทธิ์ในรอบอื่น ถ้าหนูบอกว่าเอ้ยหนูยังไม่พอใจหนูกดสละสิทธิ์ค่ะแล้วมันก็จะไปต่อรอบ2รอบโควต้าได้เลย นะคะ เมื่อหนูผ่านการคัดเลือกรอบ2หนูกดยืนยันสิทธิ์หมดสิทธิ์ในรอบอื่นโอเคไหมอันนี้เข้าใจเนาะ ก็แปลว่าหนูได้รอบโควต้าไง หนูก็ได้เรียนในรอบโควต้านะคะแต่ถ้าหนูบอกว่า หนูผ่านรอบโควต้าและหนูไปกดสละสิทธิ์ หนูไปกดสละสิทธิ์อีกรอบหนึ่งนะคะหนูจะไม่ได้ไปต่อในระบบ TCAS เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าหนูจะสละสิทธิ์ได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะคะงงไหมลูกงงไหมไม่งงนะ เพราะฉะนั้นหนูจะกด สละสิทธิ์ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดดีๆนะและสิ่งสำคัญที่สุดไม่สามารถสละสิทธิ์ข้ามรอบได้ค่ะลูกยกเว้นรอบอะไรรอบ1 portfolio เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้พิจารณาคะแนนตัวเองที่ประกาศมาที่หลังดังนั้นนะคะคนที่ยืนยันสิทธิ์รอบ1ใน portfolio เนี่ยสามารถสละสิทธิ์ได้2ช่วงหนูต้องดูช่วงระยะเวลาด้วยก็คือช่วงกุมภากับพฤษภานะคะคนที่ติดรอบโควต้าสามารถสละสิทธิ์ได้ช่วงเดียวคือพฤษภานะคะคนที่ติดรอบ admission เขาจะไม่อนุญาตนะคะให้เกิดการสละสิทธิ์เกิดขึ้นนะคะเอาไม่เอาก็ต้องกดยืนยันติดเพราะฉะนั้น ใครที่สอบติดแล้วก็ต้องคิดให้ดีๆนะคะ คิดให้ดีว่าจะเอาหรือไม่เอาเพราะว่ามันไม่สามารถพาสิทธิ์ข้ามรอบได้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นครูปั๊บเอาภาพรวมมาให้ขอบคุณนะคะข้อมูลนะคะของ TCATTER แล้วก็ Admission Premium นะคะซึ่งนักเรียนก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะกดเข้าไป search นะคะใน Google นะคะ TCATTER ที่ว่านักเรียนโหลดแอปมาแล้วนะคะ TCATTER ค่ะ หรือจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ admissionpremium.com ก็ได้นะคะนักเรียนก็จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมณวันนี้ครูปั๊บดึงนะคะการบริหารสิทธิ์ TCAS 64 มาให้หนูดูนะคะหนูสามารถขยายดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้มันจะบอกเลยมันจะมีรอบ port นะคะรอบโควต้าแล้วก็รอบ admission นะคะให้หนูดูว่าเอ้ยเราถ้าเราติดรอบนี้เรายืนยันติดแล้วเรายังไง ถ้าเราสละสิทธิ์เรายังไงต่อเนี่ยภาพเนี้ยนะคะครูปั๊บว่าชัดเจนนะในต่อความเข้าใจของหนูนะ หลังจากที่ครูปั๊บก็อธิบายมาแล้ว แล้วก็มาดูภาพนี้อีก ครูปั๊บว่าน่าจะ 100% สำหรับการเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะสรรหาสิ่งที่ทำให้นักเรียนเนี่ย ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้มาดูระบบ mytcas.com กันบ้างมันคืออะไรอะนะคะครูปั๊บก็พูดบ่อยเนาะ mytcas.com และเมื่อสักครู่นี้รอบไหนคะที่สมัครกับ mytcas.com รอบไหนเอ่ยนะคะ มีออกข้อสอบในแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ ก็คือรอบ 3 ใช่ไหมคะลูก รอบ 3 admission ใช่ไหมคะ นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูความหมายกันดีกว่าว่า MyTCAS คืออะไร นะคะ MyTCAS ก็คือระบบกลางสำหรับคนที่จะคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยใน TCAS 65 นั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างที่ครูปั๊บบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าจะมีการลงทะเบียนช่วงเดือนธันวากับมกรา65 นะคะ เขาจะให้โอกาสประมาณ 2 เดือนในการลงทะเบียน ซึ่งนักเรียนไม่ต้องกังวลนะลูก ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนที่ลงทะเบียนไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวครูปั๊บจะส่งคลิปนะคะ วิธีการลงทะเบียนให้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ว่าควรลงทะเบียนนะคะ เพื่อจะได้เอาไปสมัครนะคะ ในมหาวิทยาลัยนะคะ ที่ได้จะไปสมัครรอบ 3 นะคะ แล้วก็เอาไว้สำหรับการยืนยันสิทธิ์สละสิทธิ์ด้วยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ อยากรู้ไหมว่าเราจะต้องสอบวิชาอะไรบ้างนะคะสำหรับ TCAS 65 นะ เราจะต้องสอบอะไรบ้างนะคะ GAT PAT ซึ่ง GAT PAT ค่าสมัครเนี่ย140 บาทต่อวิชา นะคะ โดยนะคะใช้คะแนนในรูปแบบของโควต้านะคะ admission direct admission ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าใช้รูปแบบคือใช้ในรอบ 2 รอบ 3 และรอบ 4 นะคะ วิชาที่เปิดสอบนักเรียนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือ GAT PAT มีเชื่อมโยงนะ แล้วก็มี PAT 1 PAT 2 PAT 3 PAT 4 PAT 5 PAT 6ก็คือแล้วก็ PAT 7ซึ่ง PAT 7ก็จะแยกย่อยไปอีกว่ามีภาษาอะไรบ้างนะคะ ถามว่านักเรียนต้องสอบทุกวิชาไหมไม่ใช่นะ นักเรียนต้องเข้าไปดูก่อนว่าคณะที่หนูจะเข้าอ่ะเขาใช้คะแนนอะไรบ้าง แล้วนักเรียนก็ค่อยสมัครสอบตามที่เขากำหนดนะคะ เกณฑ์มหาวิทยาลัย ที่เขากำหนดนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหสอบหมดเลยเหรออะไร <laughs> ไม่ใช่นะคะลูก ต่อไปวิชาสามัญค่ะ ค่าสมัคร 100 บาทต่อวิชา ใช้คะแนนในรูปแบบของโควต้า admission direct admission ก็คือ 2 3 4 นั่นเองนะคะ ในรอบ 2 3 4 วิชาที่เปิดสอบก็จะมีคณิตศาสตร์ 1 นะคะ เพิ่มเติม ฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาไทยสังคมภาษาอังกฤษวิทย์ทั่วไปและคณิต 2 นะคะ ครูปั๊บพูดเร็วไปไหมเนี่ยนะคะต่อไปค่ะวิชาเฉพาะแพทย์ก็จะค่าสมัคร800ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะโดยใช้ในรอบการคัดเลือกกสพท.นะคะวิชาที่สอบก็จะเป็นวิชาเชื่อมโยงจริยธรรมแพทย์เชาวน์ปัญญานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นหนูก็ เนี่ยเตรียมตัวเตรียมค่าใช้จ่ายนะคะม.6 ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอยู่นะคะก็เตรียมเก็บตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูปั๊บมีปฏิทินกำหนดการของเด็ก65มาให้หนูดูแบบคร่าวๆนะคะก็คือในรอบ port ก็จะสมัครในช่วงเดือนธันวารอบโควต้าก็จะสมัครในช่วงเดือนกุมภานะคะรอบ admission ก็จะสมัครในช่วงเดือนพฤษภาแล้วก็รอบ Direct นะคะ Direct Admission ก็คือรอบรับตรงอิสระนะคะก็จะสมัครในช่วงเดือนมิถุนาในการนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นักเรียนก็รอติดตามนะคะในการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่อันนี้เป็นการกำหนดคร่าวๆเพื่ออะไรให้นักเรียนเตรียมตัวอ่านหนังสือเตรียมตัวรวบรวมผลงานที่เรามีนะคะเตรียมตัวว่าเอ๊ะเราจะยื่นรอบไหนดีหรือยื่นกันทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีการเตรียมตัวก่อนล่วงหน้านะคะหวังว่านะคะวันนี้ครูปั๊บก็อธิบายแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือไปให้สุดเลยนะคะ <laughs> ก็หลายๆคนก็ตอนครูปั๊บสอนไปแล้วเนาะก็มันก็เป็นเรื่องที่ยากต่อการเข้าใจนะคะก็เลยมาอัดวิดีโอให้นักเรียนเนี่ยได้ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เผื่อนักเรียนลืมนักเรียนก็ได้เปิดกลับมาดูได้อีกหนึ่งครั้งนะคะยังไงก็แล้วแต่ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรานะคะยังไงก็ครูปั๊บก็เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะ ก่อนไปนะคะวันนี้ครูปั๊บมีคำคมมานะคะให้พวกเราจะถอยหรือเดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขานะคะแต่อยู่ที่ใจค่ะ โชคดีทุกคนเลยนะคะสู้ๆค่ะวันนี้ครูปั๊บไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย